กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมรอ Sorry อยู่คลิป Vanguard Overdress กันอีกแล้วนะ ได้ข่าวตามนี้คุณเห็นอะไรเนี่ยเห็น
ฮะ
หน้าปกคลิปแล้วเนี่ยคนในช่องเราไปแชมป์มาใช่ไหม
ใช่
ไปอวดโล่หน่อยโหสวยงามอ่ะ
ไปแจกแต้มมาเอ้ยไม่ใช่
คุณไปแจกแต้มมาคุณได้แชมป์เลยเหรอฮะ
แน่นอน
ไหนรางวัลได้อะไรมาบ้างเนี่ยไหนเล่าให้ฟังหน่อยนอกจากไอโล่เนี่ย
นะ เงินหมื่นหนึ่ง
อ๋อได้เงินหมื่นหนึ่ง
ใช่
หักภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
หักห้าเปอร์ก็เหลือเก้าพันห้า
เหลือเก้าพันห้าหักไปห้าเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วก็ของอีกจำนวนไม่น้อย
แล้วคุณก็เอาของไปขายตอนนี้ได้กำไรเท่าไหร่แล้วนะครับ
เยอะ
นี่เขาเรียกว่าการแข่งการ์ดเหมือนการเทรดหุ้นนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน
ตามนั้นแหละ
ขออนุญาตนะฮะ
เข้ากระเป๋ารัฐบาล
ตอนนี้มือแรก
อะไรวะเสียง
มือแรกฝั่งขวาเนี่ยบูธนี่จั่วอะไรมาแล้ว ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ฝั่งคุณมีอะไรมาอวดเขาบ้างไหมเนี่ยเขาอวดมือไปแล้ว
อะอะไรวะเนี่ย
สักครู่นะ สักครู่ไอ้เนี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เยอะว่ะ
เดี๋ยวผมไปทำปกคลิปให้รูปนี้เลย
โคตรเยอะเลย
ไม่ได้ปกคลิปเราจะใส่รูปนี้มา
สามใบครับ
นี่คุณเอาเด็กนี้ไปแชมป์เลยใช่ไหมเนี่ยตำรวจเนี่ยฮะ
ใช่ รอบชิงเขาตายคาเกียร์สองเลย
โหตายอาเกียร์สองเลยนี่คุณทำไงฮะเนี่ยได้ over trigger เหรอฮะ
มาแฮะ เปล่าได้คีย์แล้วแห่แม่งเลย
ไม่ทุกอย่างเกิดขึ้นตอนนี้
อ๋อได้คีย์ละแห่
ใช่มีผมมีเคล็ดลับแชมป์มาบอกครับ
นี่ครับขอดูหน่อยครับลูกเต๋าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะทุกคนรู้เปล่า
เอาไปดูครับ ทุกคนที่ใช้ครับคู่แข่งที่ใช้ครับเกิดอะไรขึ้น
แพ้ทุกคนเลยครับ เอาจริงนะครับมันแอบถ่วงน้ำหนักไว้ใครๆก็รู้
อ้าวเห็นคุณเป็นคนไงวะ
เฮ้ย
อ่ะทอยแต่ทดลองเลยดิ
ไปครับ ถอยครับบอกแต้มด้วยนะ
ห้าครับ
อ่า
เห็นปะ
เต็ม
สิบสองนะครับ
เห็นปะ
มันแปลกๆ
มากกว่าเริ่มนะคุณ
อืมทันจั่ว โอ้โหเยอะ หาครบ
นี่คือลงมาหาคุกใช่ไหม
ใช่ หาบ้านพักของตัวเอง
อือหือ ไม่ใช่ข้างถนนหรอครับนั่น
แรงว่ะ
หุยขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่ให้อภัย
อ่า ลงมาเลสใช่ไหม
ใช่
โซชาร์จสามใบ
ชาร์จโอเวอร์ทีป่ะ
ถ้าเกิดใช้โอทีจริงๆอ่ะ
อย่าพูดดิกลัวนะเว้ย
ฮิว
เขียว
ดีอยู่
ผ่านเลย
โอเคฮะเข้า turn จั่วครับ อืม ทิ้งเดลิกฮะเพื่อไลเริ่มหลัง skill โรเดอร์จั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ soul charge
ถอยมาชาร์จ
charge order โอเคฮะ battle phase แล้ว
อืม
ตีเลย
เข้ามาเลย
ได้เช็คฮะออเดอร์
ดอพลัง
โคตรโกง
เข้าเทิร์นจั่ว อ่า ทิ้งนี่ ไลท์ขังมือเข้า
เฮ้ยคุณจะทิ้งอะไรคุณโชว์แถวนี้หน่อยมองไม่เห็น
โอเคฮะ เด็กทารก
กิวคนนี้เข้าด้านหนึ่งสวัสดหนึ่งขังเรียกอีกฝ่ายเข้าคุก
ขออนุญาต
แค่นั้นแหละถ้าสามคุกมันจะได้จั่ว
นี่ขังเรียนหนึ่งใบเข้าคุกใช่ไหม
แต่อันนี้อันนี้เหนื่อยอยู่นะ
เพราะไลท์ไลท์เกตสองมันต้องกินเลีย
ใช่
หมื่นแปดแวน
นี่ผมจัดให้
อ่าเข้าเลยครับไม่ค่ะ
โห
คีย์พลังแวน
เงาซะมองไม่เห็นเลยนี่คุณช้ำนี่ท่านี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
เมเช็ค ที่พลังแวน
อ่ะ
นี่คุณช้ำในท่านี้ใช่ไหมฮะเนี่ยไดคี
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ เออะไรโบอ่ะ
โอเคครับเอ่อ
อันนี้สำหรับใครมองไม่เห็นนะก็จำนวนคุกนะ มันเงาเงาหน่อย
สองใบ
ทิ้งเกียร์สาม ไลท์ไม่ได้จั่ว หนึ่งซีบีเลย
อือฮึ
คนนี้ครับเมื่อลง rear guard soul charge หนึ่ง
อ๋อกดได้อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ดิมันไอเกียร์สองมันบอกมันลง
โอเค
ก็หมายถึงอันเนี้ยมันเป็น skill เมื่อลงไง
ใช่
ใช่
โอเค battle phase ครับอันนี้หมื่น van เลย
อืม หนึ่งแวน โอเวอร์เข้า
ไม่เข้านะ อ่า เท่าไหร่นะสิบสี่ฮะ ไม่ได้บอกพลังเพราะว่า van ต้องเกรดสามถึงจะบวก
อืมฮึ เอา
ผมว่ามือคนนี้ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ผ่านแล้ว
นั่นดิ ตัวเทพ รออยู่
เฮ้ยคุณจั่วนี่อยู่ดีๆมาหล่อเลยเหรอเนี่ย
สกิลแวนแอคทีฟ ตามนั้นแหละ
โดนขังฮะ
แวนทำอะไรได้เนี่ยบาสหนึ่ง
ขังเรียนสองตัวเข้าคุก
ขังเรียสองตัวเข้าคุก
คอนในเทิร์นถ้ามีคุก มัน power บวกหมื่นถ้าสามคุกได้บันบวกหนึ่ง
แปลว่าตอนนี้มันสามอ๋อยังไม่มันต้องสามคุกใช่ไหมครับ
ตามนั้นเลย
ครับ
มันต้องสามคุกนี่มันจะบวก
ใช่เมื่อลงเรียสวัสดหนึ่งขัง
เออบวกได้
โอเคครับ
ท็อปเด็กเข้าคุก
ขัง top deck เข้า
โ
ถ้าสองคุกมัน
คุก
ห
บวกห้าพัน
ขังฮิว
ตอนนี้ตอนนี้มันก็สามได้แล้วใช่ปะ
ใช่ สิบห้าแวน
การหมื่นห้าครับ
สามหนึ่งสามได
เข้าเลย
แต่ เนี่ยมาเมื่อผู้ชาย
ดอ
โกงเกิน
แวน
damage check ฮะ draw ครับพลัง van
เอาเลย
stand stand ไม่สุดด้วยล้างไม่ดีเลย
อันนี้ผมไม่รู้ tier ยุ่นเลยฮะเนี่ยตรงนี้มันอันไหน
ดอ
meta วะเนี่ยทั้งคู่เลยปะ
ใช่ทั้งคู่
อย่าลืมเชิญเสียง
เอาจริงๆฝั่งนู้น
เมตากว่า
meta กว่า
อืมฝั่งนี้ meta กว่าใช่ไหมมันดึง soul มามาเอ่อเข้าเข้าคุกได้ใช่ไหม
ขังมันทุกที่อ่ะ
ตอนนี้กูก็เกลียดไม่รู้
โอเค
ที่กี่ได้ตอนนี้
ทิ้งได้เลยครับ ไลท์
Boost
ไวเรนบรูซ
Violence Boost Boost Banner เป็น The Hulk
อ่ะ
เฮ้ย
อืมโอเค ขอถอน
จะว่ารออยู่
แต่ค่าไทย
หน่อย แต่ค่าไทย
เป็นความรู้แย่จัง
คู่เดิม
โซชาร์จ
ชาร์จ พี จี ดีจัง
อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับวิธีการถ่ายค่าไถ่คืออะไรอะฮะ
สวัสดหนึ่งอ่าสวัสดหนึ่งไทยออกหนึ่งใบ
มันคือการเอา rear guard ของเราเองเนี่ยออกจากคุกใช่ไหม
ไม่ใช่เอาการ์ดไม่ใช่ไม่ใช่เรียกการ์ดการ์ดจากคุกออกมา
อ๋อออกมาคอ
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกเอาออกมา
สมมติ อ๋อ
ถ้าถ้าเที่ยวออกอ่ะเป็น unit ให้คอถ้าไม่ใช่โยนลงหลุม
ก็สมมติเป็นออเดอร์อะไรพวกนี้ก็ลงหลุมหมดเลย
ตามนั้นแหละ
คอร์สมันคืออะไรบ้าง soul blast หนึ่งก็ออกมาตัวหนึ่งถ้าเกิด counter blast หนึ่งออกมาสองตัว
ใช่
ตำรวจจับกีฬา
โอเคครับ
โอเคครับ คอไปนี้
อ่าฮะ
อีเดนเรา battle phase เลยครับ
นี่มันตำรวจจับกีฬานี่หว่า
อ่า
ตี van เลย
โนกาด
twin drive draw trigger จบพลังข้างนี้ heal trigger heal ได้
อยู่ได้
ข้างข้างนี้ โอเค
ไม่มี
สามหมื่นข้าง
เอาตายดิ
หลังไปครับ
ตอนนี้แหละครับคุณต้องเกาไข่เรียบร้อยนะครับ
ตีการ์ดตกลงไป
ข้างนี้สิบสามสิบเก้าครับ คนนี้เท่า van เป็นเกรดสามมันจะบวกห้าพันตามจำนวนที่ soul charge
อืมสิบเก้า ไม่มี
ผ่านเบรกครับ
เข้าเรื่องจั่ว
เขาบอกว่าเวลาที่เราได้ over trigger เนี่ยเราต้องพูดว่าเกาไข่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอย่าไปแซวอย่าไปแซวคนตายแล้วเนี่ย
อันนั้นมันมาจาก
ไลเกสิ
เหตุการณ์หนึ่งครับ
เมื่อลงคาราบาหนึ่งโซบาเซรั่มหนึ่งใบ
ตัวขี้โกงมาละ
ต้องโซบาเซล
เอามือ
เซรั่มก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ขอสับโซ่
กับกับตัวนี้ใช่ไหมเกสี่ตัวเดียวกัน
ใช่ เอามือเรียกาศและโซอย่างละสองใบเข้าคุก
โอ้ my god เอามือไปก่อนสองใบเรียกาศ
ตัวขี้โกงมาแล้ว
สองใบ
เรียกาสองใบ
แล้วก็โซด้วยนะ
สองใบ
โซสองใบด้วยนะมันมันแย่ตรงโซ
รอทุก
ใจร้ายมากใช่
เนี่ยแหละ และอันนี้มัน บูทอะนะมันก็
เรียกกับโซ
มันชื่ออะไรนะ Final Rush ใช่ไหม Final Rush ก็เล่นกับโซอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า หนึ่ง สองนับก่อนทั้งหมด
ตอนนี้ในคุกมีทั้งหมดเจ็ดใบ
มันต้องสิบใบแถวหน้าจะบวกหมื่นบวกคีใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ใช่ทุกทุกสองใบบวกแถวหน้าบวกห้าพันถ้าสิบถ้าสิบใบขึ้นบวกคีหนึ่งด้วย
แบบนี้ก็โคตรแรงเลยสิฮะ
วันนี้เมื่อลงจากมือถ้าอีกฝ่ายมีคุกสามใบขึ้น
หมื่นห้าพันหมื่นหมื่นห้า
หาตัวเองจากกองลงเรีย
อ๋อก๊อปตัวเองฟรีด้วย
ฟรีใช่
เก่งนะเนี่ย
มันวันเปิดเทอมไหม
คนที่ชอบของฟรีนะ
ไม่
ก็คือในกรณีนี้คือไอ้นี่ลงมาก็สามารถหาตัวเองได้
ไม่ได้ต้องลงจากมือ
อ๋อจากมือ
อ๋อต้องลงจากมือ อ๋อแต่ผมเห็นแบบคุณชอบแบบแอบหยิบนี่ขึ้นมืออีกรอบแล้วก็ลงมาอีกทีใช่ไหม
ผมผมว่าไงครับเนี่ย
อ๋อคุณนี่ขี้โกงมาเป็นแชมป์มาได้ไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
อ้าวโอ้โห
เกาไข่แล้วเป็นแชมป์มาแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมมั่นใจในเพื่อนผมครับ
ให้เขาว่า
active อันนั้น จั่ว
ตอนนี้คุกมีแปด
สวัสดหนึ่งขัง top deck กี่ใบแล้วอะ
เก้าใบ
เก้าใบขาดใบหนึ่งนะ
สามหก เก้า
ไม่มี
จะบวกคีย์ด้วยนะเนี่ยเสียดาย
ไม่เป็นไรสามสามแวน
เข้าเลยครับโอกาส
คีพลัง
ไม่ต้องบวกก็ได้ออกเอง
ตามนั้น
สามได้
สอง damage ครับอีเดน ตัวห้ามขา
สิบห้าสิบห้าหนึ่งนะ สิบห้าสามห้าสี่สี่สามสี่หมื่นแปด
อีกข้างเท่าไหร่
แปดอ่ายี่สามแปด ยี่แปดสามแปดสี่หมื่นหก ห้าหมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นแปด
สี่แปดห้าหนึ่งนะแรงยัง
ขอไอ้สิ่งนี้เนี่ยนะ
ไอ้นี่มันบวกตอนนี้เท่าไหร่อะฮะ
อันนี้ปล่อยก่อนครับ damage check ไม่มี trigger
หนึ่งสองสามสี่
สองหมื่น ตอนนี้แถวหน้าบวกสองหมื่นใช่ไหม
ใช่
เพราะทุกๆสองใบมันจะบวกห้าพันใช่ไหม
ห้าหมื่นหนึ่งเหรอ
ลำนั้น ใช่
คุณลืมอะไรไม่หรอก
สามหมื่นสาม
เริ่มแล้ว หมดบวหมดแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
บอกหมดบวหมดแล้ว
บอกว่าเรนเฟเซราบวกสักห้าพัน
สี่หมื่นสามห้าหมื่นสาม
อ๋ออ่า หนึ่งสองสี่สามโอเค
อันนี้ห้าหมื่นหนึ่งใช่ไหมอันนี้ห้าสามอ่ะ
อ่านแล้ว
โอเค โดนหนักหน่วงมากเลยนะแต่แอนดอ
หุยคุณนี่จั่วมาการพลิกสถานการณ์มาเนี่ย
เอาละ final rush ครับ ride
โจนี่มาเหรอ
เปล่าใช่เอ้ยใช่
อ้าว
ใช่ใช่ใช่จั่วไอ้นี่มา
ใช่ใช่ เอาละฮะคำนวณดำครับ
เอาละ over trigger แป๊บ
ถ้าเกิดคุณ damage check ใบสุดท้ายเป็น over trigger นี่คุณหล่อมากเลยนะ
โกง
เฮ้ยนี่คุณยอมรับแล้วสินะว่าคุณโกง
ขอหายก่อนฮะ
ใช่ทุย
ไม่ แล้วเดี๋ยวเขาก็ over trigger กลับ
อ่า skill ใบ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ over trigger กลับไง
นี้ครับเมื่อลงครับ soul charge หนึ่ง soul charge front แล้วตัวนี้บวกห้าพัน
อุ้ย ทำไมมันม่วงๆ
อ่า
อันนี้ soul charge หนึ่ง อ่ะบวกห้าพันอันนี้บวกเป็นห้าพัน
ถ้าเกิด soul charge over trigger เป็นนิฮาอะไรแบบนี้
คิดว่าน่าจะได้เรื่องอยู่
<laughs>
แต่ทีเนี้ยความลำบากของวันเนี้ย
ทำไมดำหมด
ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โซหกใบ
ออเดอร์มหัศจรรย์หมดยัง ออกไปกี่ใบแล้ว
อ่าหนึ่งสอง
จำได้ว่าใส่สี่
อันนี้คือออเดอร์ใช่ไหม
ใช่
ออกมาสองครับ
เหมือนการ์ดเวทมนต์แหละถ้าเกิดเราเข้าใจนะเกรดใช้ได้ตามเกรดนะ
ต้องเลย
อ๋อออกมาสาม
สาม
เอาแหละ เพราะฉะนั้นเราก็เราเป็นต้องที่จะต้อง soul blast ทิ้งไว้ก่อน soul blast สอง
เอาละครับตอนนี้คุณจะแก้สถานการณ์ยังไงครับ
ทีละใบทีละใบดิ
อ๋อใช่ใช่ soul blast หนึ่งก่อนขอไทยอีเดนมาก่อน ข้างนี้ลงก่อน
อือฮึ
ขอยืมนับก่อน
ลืม
อย่าลืมสอง stack หนึ่ง stack
อันนี้มัน stack ละเท่าไหร่ฮะเนี่ยสาม
ห้า
ห้าพัน
พันปะ
พันครับ
ห้าพันโดลินปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
โดลินวี
มันต่างมันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้ต่อ soul charge อย่างเดียว
แต่โดลินนี่อะไรเข้าโซก็ได้
ถูก
soul blast หนึ่งฮะ ลงนี้ แล้วก็ไล่ order skill ครับ
Counter Blast หนึ่ง soul charge
soul charge สี่หนึ่งสอง สาม สี่
โอ้โหเกลียดละ
อุ้ยหลบฟิกเกอร์
แล้วในมือเอ้ยใน soul ก็จะมีทั้งหมดแปดใบพอดี
หกโซ
ถ้ามีหกใบได้จั่วหนึ่ง ถ้าแปดใบแถวหน้าบวกหมื่น
ขอหน้าบวกหมื่น สิบสองใบคีแวนบวกหนึ่ง
van บวกคี
ใช่ไอคนนี้จะเป็นหก stack ไอคนนี้จะเป็นห้า stack
โอ้จัดว่ารุนแรงอยู่นะ
แล้วก็เทคคนนี้ครับ soul blast สอง อ่าแถวหน้าจะบวกห้าพันก็จะขึ้นเป็นหมื่นห้าแล้วก็ van บวกคีครับ
อือฮึ
เอาแล้ว มา
เริ่มหวด
มาทั้งเสร็จแล้วครับ
อือฮึ
อันนี้ยี่แปด โอเคยี่แปดวิ่งก่อนครับ
เท่าไหร่ อีเดน
สิบห้า ยี่ห้า สามสิบพอดี
เนี้ยสามหมื่นอันนั้นยิบเอ่อสองหมื่นแปด
นี่
ไม่บวกร้อยล้านให้ Vanguard หน่อยจะได้เท่ๆ
หล่อเลยอ่ะ
สามหมื่น
โอเค van วิ่งครับ อันนี้ van วิ่งยี่แปดสอง cri triple drive
อืมยี่สิบแปดสอง cri แล้วมี triple drive อีกนั่นเหรอ
อ่าดอชิวหมื่นถ้าแวนอีไฟเกียร์สามหรือมากกว่า
ก็ตอนนี้ก็ เอ่อสองแปดสามแปด
สามแปด
หนึ่งได้ป่ะอันนี้มันยี่สิบแปดป่ะ
ใช่ยี่แปด
สามแปด สี่สาม
สี่สาม ก็สองได้
ส่งได้เข้า
ตามนั้น
over trigger ไม่ออก
โอเวอร์ ดอนิเกอร์โจกัน พีจีออกกี่ใบแล้วครับ
ในดำหนึ่งนะครับตอนนี้ผมเห็นอยู่
เชื่อมั่นในเพื่อนพ้อง
คุณจะจินตนาการไหมครับ
<laughs>
สอง
สองไพ่อย่างนั้นเหรอ
ในหลุมกับในดำใช่ไหม
ใช่
พลังโยนข้างนี้
อืม
Front trigger
นี่
แถวหน้าบวกหมื่น
เริ่มเหนื่อยๆแล้ว
เข้าหรือปะ
เริ่มเหนื่อยๆแล้วอันนี้
แถวหน้าตอนนี้มันก็จะเป็นบวกสองพันห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าเทคของ Bruce Well เอ้ยเกียร์สี่มาหนึ่ง ซี บี ครับแล้วก็ soul blast ห้า คิดก่อน
แวนมันสักแวนมันเท่าไหร่สองคีป่ะ
ใช่ครับ soul blast ห้า
อ่าฮะ
แถวหน้าลุกทั้งหมด
อือฮึ
เอ่อสามแปดสองคลิกหนึ่งไหน
สายที่เจ้าของช่องชอบ
นับให้หน่อย
เมื่อกี้ยี่แปดใช่ป่ะยี่แปด
เจ้าของช่องเคยเล่นทีดีถึง
สามแปดสี่แปด
ถึงท็อปสิบหกนะ อย่าดูถูกนะไฟนอลรัตเนี่ย
สี่แปด
เก่งมาก
สี่แปดบวกแปด
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกบวกอีก สองห้า
แปดสิบแปดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แปดหมื่นก็
ข้างนี้
ฟัง
ตีแวน
สี่หมื่นสี่แปดสี่แปดบวก
สามหมื่นเจ็ดแปด
อืม
อันนี้คือแวนออกตีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแวนออกตี
ใช่
เจ็ดแปดแปดหนึ่ง
อ่า
ใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าพลังดูเดือดเลือดพล่านอยู่นะ
ได้เช็คฮะ บอก
อืม
เอา เจ็ดสิบแปดวิ่งก่อนสองคลิก
อ่ะ
เมื่อ stand จากความสามารถ
คนนี้นี่เมื่อ stand จากความสามารถนี่จะ
ตายเลยตายเลย
โอ้
บวกขี้เหรอนะ
ใช่ครับผม
การไม่ได้
แต่ว่าดูเดือดอยู่นะฝั่งนี้โอ้คุณเป็นแชมป์นี่ไม่ชนะโชว์ช่องเลยนะ
อ้าวขอโทษแล้วกัน
ส่วนนี้แต่ว่าแข็งแกร่งอยู่นะไฟนอลรัตเนี่ยขอดูหน่อยนะเกียร์สี่
แบบแบบแบบไปนี้ก็ว่าน่าจะโดนหรอก
เจ้าของช่องชอบอืม
ครับเจ้าของช่องชอบนะไปนี้ขออนุญาตโฟกัส
เขาดูตอกแบงหน่อยดิ
ฮะ
ตอกแบงฮู
เดท
ได้
เขาใครอยู่ไหนอะ
อยู่บนมือ
เฮ้ยโฟกัสสิ
ฮะ
ก็ไผ่บนมือ
ไม่โฟกัสก็ช่างมันแล้วกันนั้นเนี่ยมี over trigger อยู่บนมือนะได้จากดอใช่ไหมเนี่ย
ประมาณตอนเกียร์สามอ่ะเข้า turn มั้ง
โอ้โหจั่วมาแต่ว่าใหญ่อยู่นะ
จั่วโดน
ใช่
ไป
เบลเลอร์เลยนะคะ
ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาโชว์เฉยว่า คนในหน้าเราไปแชมป์มาใช่ไหม
แต่มาอยู่ในทีปุ๊บ
อ๋อมาอยู่ในคลิปนี้แพ้ตลอดแล้วคุณเนี่ย
เมื่อกี้นอกคลิปนี่ผมเล่นนะครับผมแพ้สามศูนย์นะ
โอ้โหนี่คุณนี่มาแล้วนี่ค่อนข้างไก่แล้ว
ไม่แล้วเราเรามันโดนเหตุการณ์แบบรอบหลอกมาเมื่อวาน
ใช่
รับรองเมื่อวานเป็นไงไหนเล่าหน่อยสิเหตุการณ์เนี่ย
โดนแห่ อ่า damage สุดท้ายเป็น over trigger
โอ้โห final over trigger เหรอ
ใช่
คุณก็จิ้มร้อยล้านแล้วก็กดเทคได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ damage check
อ๋อ damage check ก็จิ้มร้อยล้านจิ้มร้อยล้านไม่ได้
ไม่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  over trigger ไอผลผลผลที่สองจะเกิดตอนไดออก
อ๋อ โอเคครับ
แต่เขาแต่เขาที่ deck จะหมดก็เลยยอมแพ้เลย
อ๋อเขาก็เลยปิดคุณไม่ได้แน่นอน
แน่นอนก็เลย
เพราะคุณเกาไข่ใช่ไหม
ไม่ได้เกา
ว่าแล้วครับ ไปครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูล็อกโต๊ะเลยอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ